วันพระขึ้นแปดค่ำเดือนห้าขณะที่ท่านครูบาสวนและพระภิกษุสี่รูปกำลังฉันข้าวโดยมีศรัทธาสาธุชนประมาณยี่สิบคนรวมทั้งส่างอุ่นเปิงกำลังนั่งคุยกันอยู่เงียบๆเพื่อรอรับพร ทันใดนั้นทางด้านล่างของศาลาวัดก็เกิดมีเสียงเอะอะอึกกระทึกเป็นเสียงร้องอย่างตกใจของสัตว์บางชนิดดังแว่วมาปะปนกับเสียงของคนจับมันไว้จับมันไว้ให้ได้เร็วเข้าอย่าให้มันหนีไป หมาสองสามตัวที่อยู่ในวัดก็เห่ากระโชกเสียงดังลั่นส่งสัญญาณให้พระคุณเจ้าและสาธุชนบนศาลาวัดได้รับรู้ส่างอุ่นเปิงลุกขึ้นเดินลงบันไดไปมองได้เห็นลูกควายตัวน้อยตัวหนึ่งกำลังวิ่งวนอยู่รอบๆกุฏิที่พักของท่านครูบาสวนพลางส่งเสียงร้องโดยมีเด็กหนุ่มชาวกะเหรี่ยงคนหนึ่งกับชายสูงอายุคนหนึ่งกำลังช่วยกันไล่ต้อนจับเป็นพัลวัน ลูกควายตัวน้อยพยายามวิ่งหลบด้วยความตื่นกลัวมันวิ่งหนีวนไปวนมาพลางส่งเสียงร้องไม่ยอมให้จับโดยง่ายเด็กหนุ่มชาวกะเหรี่ยงกระโจนเข้าตะครุบเชือกแล้วลากดึงเจ้าควายตัวน้อยก็ดิ้นสู้ตะกายหนีจนคนที่จับมันเสียหลักล้มลง โธ่เว้ยจับมันแน่นๆสิควายตัวน้อยๆแค่นี้สู้แรงมันไม่ได้ชายสูงอายุตะโกนดุอย่างขัดอกขัดใจวิ่งเข้าไปช่วยจับดึงเชือกแต่เจ้าควายตัวน้อยมันดิ้นหนีอย่างสุดชีวิตจนผู้ชายสูงอายุคนนั้นเซถลาจนต้องปล่อยมือควายตัวน้อยวิ่งมุดเข้าไปใต้ศาลาซึ่งเป็นใต้ถุนไม่สูงนักชาวบ้านที่มาทำบุญหลายคนเห็นแล้วก็ตะโกนร้องห้ามว่า ตาแขแกอย่าเข้าไปไล่มันเดี๋ยวมันตกใจชนกระแทกเสาศาลาวัดพังนะ ตาแขชาวจีนห่อกับเด็กหนุ่มชาวกะเหรี่ยงชะงักไม่กล้าตามเข้าไปยืนหอบฮักๆอยู่ข้างนอกคอยทีส่วนเจ้าควายดำตัวน้อยก็ยืนตัวสั่นหลบอยู่ด้วยท่าทางที่ตื่นกลัว ชาวบ้านที่มาทำบุญหลายคนต่างรู้ดีว่าตาแขชาวจีนห่อคนนี้มีอาชีพฆ่าควายฆ่าวัวเชือดเอาเนื้อไปขายควายตัวนี้แกกับลูกจ้างคงไปซื้อมาจากที่ใดที่หนึ่งแล้วจับจูงผ่านมาแต่มันคงรู้และกลัวตายจึงดิ้นหนีวิ่งเข้ามาอาศัยหลบภัยในวัด ไล่ต้อนมันออกมาให้ได้ตาแขชาวจีนร้องสั่งลูกน้องอีกเด็กหนุ่มชาวกะเหรี่ยงก็พยายามแต่เจ้าควายน้อยวิ่งหลบไม่ยอมออกมาส่างอุ่นเปิงเห็นเช่นนั้นจึงเดินเข้าไปถามว่า พ่อลุงเป็นเจ้าของควายหรือ ใช่ข้าเป็นเจ้าของข้าเพิ่งซื้อมาแพงซะด้วย พ่อลุงจะเอาไปทำอะไร จะเอาไปเชือดขายนะสิ ตาแข่พูดพลางหอบด้วยความเหนื่อยจากนั้นแกก็เหลียวซ้ายแลขวาเห็นไม้ไผ่ลำยาวลำหนึ่งวางอยู่แกจึงเดินไปถือมาแล้วเอาปลายพุ่งกระแทกตัวควายหลายครั้งเพื่อให้มันวิ่งออกจากใต้ถุนศาลาเจ้าควายน้อยถูกปลายไม้ทิ่มแทงก็สะดุ้งเจ็บปวดถอยหนีดวงตาเหลือกลานด้วยความกลัวแต่ไม่ยอมออกมามันทนเจ็บยอมถูกไม้ทิ่มแทงอยู่เป็นภาพที่น่าเวทนาต่อสายตาของทุกๆคนที่เห็นเหตุการณ์ ท่านครูบาสวนหยุดฉันภัตตาหารเดินลงมาดูเมื่อเห็นแล้วท่านจึงเอ่ยขึ้นว่า ญาติโยมทั้งหลายควายน้อยตัวนี้มันหนีตายเข้ามาในวัดทำอย่างไรจะช่วยชีวิตมันได้ สาธุชนได้ฟังก็ยืนทำตาปริบๆสงสารเจ้าควายน้อยจับใจแต่นึกไม่ออกว่าจะช่วยมันได้อย่างไรจึงพากันนิ่งอึ้งอยู่ไม่มีใครพูดตอบท่านครูบาเลยแต่ทันใดนั้นส่างอุ่นเปิงก็เอ่ยขึ้นว่า ท่านครูบาเฮาจะช่วยมันเองเฮาจะช่วยซื้อชีวิตมันขอให้ท่านครูบาช่วยเจรจากับตาแขคนนั้นเถอะลำดับนั้นท่านครูบาสวนก็เดินเข้าไปเจรจาขอร้องให้ตาแขหยุดเอาไม้แทงกระแทกควายโดยบอกว่า โยมอาตมาขอบิณฑบาตชีวิตควายน้อยตัวนี้เถอะปล่อยให้มันอยู่ที่นี่อย่าบังคับเอามันไปเลยมันไม่อยากไป ไม่ได้หรอกท่านครูบาเขาซื้อมาแพง ตาแขชาวจีนปฏิเสธ ไม่ได้ขอเปล่าๆหรอกโยมแต่จะขอซื้อต่อโยมจะขายไหมจะขายเท่าไหร่ ตาแขยืนหอบใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งก็รู้ก็คิดว่าเจ้าควายน้อยตัวนี้คงจะจับมันออกจากใต้ถุนศาลาวัดได้ยากดีไม่ดีมันเกิดดิ้นรนชนเสาศาลาวัดเสียหายแกก็คงจะต้องชดใช้ไม่คุ้มค่ากับราคาควายตัวนี้แน่นอน แกคิดอย่างฉลาดดังนั้นแล้วจึงยอมตกลงแต่ก็ยังคงโกงราคาตามประสาพ่อค้าที่มุ่งกำไรอย่างเห็นแก่ตัวขึ้นว่า เขาจะขายให้ก็ได้ยี่สิบรูปีนะท่านครูบามีเงินหรือเปล่า สาธุชนที่ยืนมุงคอยฟังอยู่ก็พากันสะดุ้งเพราะเป็นราคาแพงมากจะหาได้ที่ไหนกันท่านครูบาสวนหันมาทางส่างอุ่นเปิงคล้ายจะปรึกษาส่างอุ่นเปิงไม่รีรอพูดบอกแก่ท่านว่า ท่านครูบาอำเป็นสังฆายี่สิบรูปีเขาจะช่วยชีวิตมัน นายฮ้อยหนุ่มแห่งเมืองแม่ฮ่องสอนพูดพลางล้วงหยิบเงินออกมาจากย่าม สาธุชนคนอื่นๆก็ต่างมีศรัทธารวบรวมกันได้อีกประมาณสองรูปีขอมีส่วนในการไถ่ถอนชีวิตควายส่างอุ่นเปิงก็ยินดีเมื่อตาแขชาวจีนได้เงินซึ่งมีกำไรงามแล้วก็ชวนลูกน้องเดินออกจากวัดไปทันที ท่านครูบาสวนอนุโมทนาบุญใหญ่ของส่างอุ่นเปิงและสาธุชนท่านมุดเข้าไปใต้ถุนศาลาดึงเชือกจูงควายน้อยตัวนั้นออกมายังลานหน้าบันไดซึ่งก็น่าประหลาดนักเจ้าควายน้อยมันเดินตามออกมาโดยง่ายไม่ขัดไม่ขืนไม่ดิ้นรนเลยแต่ตัวของมันยังสั่นอยู่ที่จมูกของมันถูกเชือกบาดเป็นแผลตามตัวมีรอยถูกไม้ทิ่มแทงเป็นแผลหลายแผลเลือดไหลซึมออกมารอดตายแล้วเจ้าควายน้อยไม่ต้องกลัวนะอยู่ที่วัดด้วยกัน ท่านครูบาเอามือลูบหัวมันอย่างกรุณาทั้งพระและสาธุชนช่วยกันหาเศษผ้าชุบน้ำมาเช็ดเลือด เอาน้ำมันสมานแผลมาทาเจ้าควายน้อยรอดตายยืนนิ่งทำตาปริบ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 มองดูพระสาธุชนและส่างอุ่นเปิงด้วยความสำนึกในบุญคุณที่ดวงตาใสซื่อของมันทั้งคู่มีหยาดน้ำตาเอ่อคลอเต็มเบ้าตา ไปไปเที่ยวหากินอยู่ในเขตวัดนี้นะอย่าออกไปไกล ท่านครูบาบอกแล้วปล่อยให้มันหาหญ้ากินตามประสาของมันเช้าวันนั้นกว่าจะได้รับพรก็สายทีเดียวแต่ทุกคนโดยเฉพาะส่างอุ่นเปิงต่างอิ่มอกอิ่มใจด้วยแรงบุญของตน แล้วคืนนั้นหลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จแล้วประมาณสามทุ่มส่างอุ่นเปิงก็เข้านอนครั้นพอหลับเขาก็ฝันว่าท่านครูบาสวนครองจีวรห่มคลุมไหล่เรียบร้อยเดินมาหยุดร้องเรียกว่า โยมส่างอุ่นเปิงลุกขึ้นเถอะไปไหว้พระธาตุเจดีย์กับอาตมา นายฮ้อยหนุ่มรีบลุกขึ้นพลางถามท่านด้วยความแปลกใจว่า ท่านครูบาจะไปไหว้พระธาตุที่ใดหรือ พระธาตุอินแขวนโยมส่างอุ่นเปิงโยมเคยไปแล้วหรือยัง ท่านครูบาเขายังไม่เคยไปเคยได้ยินแต่ชื่อว่าอยู่บนดอยสูงในเขตเมืองมอญไกลโพ้น ใช่แล้วพระธาตุอินแขวนบนหน้าผายอดดอยเมืองมอญพระบรมธาตุศักดิ์สิทธิ์บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธองค์ นายฮ้อยหนุ่มลุกขึ้นหยิบย่ามสะพายด้วยความยินดีกระตือรือร้นเต็มอกเต็มใจร่วมเดินทางทันทีไม่ลังเล จะไปอย่างไรหรือท่านครูบา โยมภูมิเทวาเข้าเอารถมารับรถจอดคอยอยู่หน้าบันไดกุฏิแล้วรีบไปกันเถอะ ท่านครูบาพูดบอกแล้วก้าวนำออกจากกุฏิส่างอุ่นเปิงก้าวตามพอพ้นประตูก็ได้เห็นรถม้าลึกลับงดงามมีม้าสองตัวเทียมจอดนิ่งอยู่หน้าบันไดคนขับเป็นชายสูงอายุสวมชุดขาวทั้งชุดท่าทางสง่างามเขานั่งประจำที่คนขับหันมาประนมมือนมัสการท่านครูบาสวนยังอ่อนน้อมพลางพูดแนะนำตัวเองขึ้นว่า นมัสการท่านครูบาผู้ทรงคุณข้าพเจ้าเป็นภูมิเทวดาได้รับบัญชาจากท่านจอมเทพผู้ปกปักรักษาองค์พระธาตุเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ให้มารับท่านส่วนชายหนุ่มผู้นี้เป็นใครเขาจะติดตามพระคุณเจ้าไปด้วยหรือขอรับ เจริญพรโยมภูมิเทวาชายหนุ่มผู้นี้ชื่อโยมส่างอุ่นเปิงเขาเป็นมนุษย์เทโวเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมของอาตมาอาตมาได้บอกแก่ท่านจอมเทพผู้เป็นนายของท่านแล้วว่าเราจะไปด้วยกัน ท่านครูบาสวนแนะนำส่างอุ่นเปิงให้ภูมิเทวาผู้เป็นสารถีรถม้าได้รับรู้ ยินดีต้อนรับส่างอุ่นเปิง ภูมิเทวาตนนั้นหันมากล่าวและยิ้มให้อย่างเป็นมิตรไมตรี ไม่สูงค่าท่านภูมิเทวาเฮาส่างอุ่นเปิงขอทำความเคารพท่านส่างอุ่นเปิงประนมมือไหว้พลางพูดและยิ้มตอบอย่างอ่อนโยน เชิญเถิดพระคุณเจ้าเชิญเถิดส่างอุ่นเปิง ท่านครูบาสวนก้าวนำขึ้นไปนั่งบนที่นั่งชิดด้านขวาส่างอุ่นเปิงก้าวตามไปนั่งชิดด้านซ้าย รถม้าไม่มีหลังคางอนหน้ารถมีธงผ้าสีเหลืองผูกประดับอยู่ผืนหนึ่งตัวรถทำด้วยไม้เป็นลายแกะสลักรูปเครือวันดอกบุปผาประดับอัญมณีหลากสีเป็นประกายแพรวพราว ที่นั่งและที่เท้าแขนก็เป็นไม้แต่อ่อนนุ่มราวกับเบาะนวมที่ยัดด้วยสำลีทั้งยังมีกลิ่นหอมอบอวลจรุงใจโชยมาตลอดเวลาส่างอุ่นเปิงคิดเดาเอาว่าชรอยคงจะเป็นรถทิพย์ซึ่งก็เป็นจริงอย่างที่คิดเพราะทันใดนั้นม้าสองตัวที่เทียมอยู่ก็ส่งเสียงร้องแล้ววิ่งออกไปรถที่เขาและท่านครูบาสวนนั่งอยู่ก็เคลื่อนตามม้าวิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นแต่ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเลยและเห็นเพียงธงผ้าสีเหลืองตรงงอนหน้ารถสะบัดพลิ้วๆคล้ายปะทะกับสายลมแรงโบกสะบัดอยู่ตลอดเวลาตอนแรกตัวรถก็วิ่งอยู่บนพื้นแต่ครู่หนึ่งต่อมาก็เลื่อนลอยสูงขึ้นจากพื้นลอยอยู่เหนือยอดไม้แล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆจนเห็นยอดดอยลิบๆอยู่เบื้องล่างวูบวูบผ่านไปใต้แสงจันทร์และแสงดาวส่างอุ่นเปิงรู้สึกตื่นเต้นมองไปรอบกายเห็นหมู่เมฆหมอกเหมยเป็นกลุ่มๆลอยผ่านลอดใต้ท้องรถไปบ้างผ่านเหนือหัวไปบ้างและมีหลายครั้งที่แล่นลอยมุดเข้าไปในม่านเมฆจนรู้สึกเยือกเย็น พอพ้นม่านเมฆออกมาแงนคอมองไปยังเบื้องบนก็เห็นเดือนและหมู่ดาวเกลื่อนฟ้าส่องแสงระยิบระยับแพรวพราวน่าพิศวง ไม่นานเลยภูมิเทวาผู้เป็นสารถีหันมาพูดบอกว่า ท่านครูบาขอรับท่านสางอุ่นเปิงเราเข้าเขตสะเทิมเมืองมอญแล้วอีกครู่เดียว ก็จะแลเห็นองค์พระธาตุอินแขวนเปล่งประกายแสงรัศมีปรากฏแก่สายตาขอให้ท่านทั้งสองจงคอยดูเอาเถิด สิ้นคำพูดของภูมิเทวาสารถีรถทิพย์ก็ลดระดับต่ำลงต่ำลงเมื่อท่านครูบาสวนและสางอุ่นเปิงมองลงไปก็ได้เห็นภาพที่มหัศจรรย์ณยอดดอยสูงตระหง่านบริเวณหน้าผามีรัศมีสีแสงฉับพลันรังสีเปล่งประกายพุ่งโพลงอยู่ในความมืดท่ามกลางแสงจันทร์วิจิตรงดงามยิ่งเกินกว่าจะพรรณนาแสงทิพย์เหล่านั้นเป็นรัศมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีเงินและสีเลื่อมพรายประดุจแก้วผลึกระยิบระยับ โยมสางอุ่นเปิงนั่นแสงองค์พระธาตุท่านครูบาสวนอุทานบอกด้วยความปิติศรัทธาแล้วยกมือน้อมประนมก้มวันทาด้วยความเคารพสุดหัวใจสางอุ่นเปิงก็ทำตามเขาประนมมือระหว่างอกมั่นจ้องดูฉับพลันรังสีขององค์พระธาตุเจดีย์อินแขวนแล้วพึมพำกล่าวคำบูชาด้วยความปลื้มปีติใจ สาธุอหังวันทามิทาตุโย ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ ภูมิเทวาสารถีพารถม้าทิพย์ลอยเลื่อนทำประทักษิณเวียนขวาไปบนท้องฟ้ารอบๆหน้าผาหินซึ่งมีองค์พระธาตุเจดีย์ประดิษฐานอยู่บนก้อนหินอย่างมินเมที่หน้าผาสามรอบพลางพูดอธิบายบอกเล่าถึงตำนานของพระธาตุอินแขวนพระองค์นี้ว่า องค์พระธาตุเจดีย์ที่เห็นนั่นเป็นพระธาตุโบราณมีมานานแสนนานแล้ว เมื่อครั้งพุทธกาลมีฤาษีตนหนึ่งชื่อติสฤาษีเป็นผู้มีบุญวาสนาได้รับพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้ามาเคารพบูชาท่านติสฤาษีนำพระเกศาธาตุใส่พระอบอันเล็กๆซ่อนไว้ในมวยผมบนศีรษะของตนบูชาอย่างสูงสุดตลอดชีวิตครั้นต่อมาเมื่อใกล้จะถึงวันมรณภาพติสฤาษีอธิษฐานจิตจะสร้างพระเจดีย์เพื่อบรรจุพระเกศาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ไว้บนหน้าผาสูงแห่งนี้เพื่อให้สาธุชนรุ่นหลังได้สักการะบูชาสืบต่อไป ฝ่ายพระอินทร์จอมเทพแห่งสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้รู้ถึงคำอธิษฐานก็ปรารถนาจะสร้างมหากุศลด้วยจึงได้ใช้เทวฤทธิ์เหาะลงไป นำก้อนหินก้อนใหญ่มีลักษณะคล้ายศีรษะของพระฤาษีก้อนหนึ่งมาตั้งไว้บนหน้าผาสูงแห่งนี้ตั้งไว้อย่างมินเมแต่มั่นคงไม่ร่วงหล่นลงมาด้วยเทวานุภาพท่านฤาษีติสสะก็สร้างพระเจดีย์องค์หนึ่งบนก้อนหินนั้นบรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าไว้ให้สาธุชนสักการะบูชานับแต่นั้นมา ผู้คนทั้งหลายต่างเรียกพระบรมธาตุเจดีย์แห่งนี้ว่าพระธาตุอินแขวนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งเหล่าเทพเทวามนุษย์นาคต่างเคารพบูชาเทิดทูน ท่านครูบาสวนและสางอุ่นเปิงพากันประนมมือสาธุการด้วยความเคารพศรัทธาต่อตำนานที่มาขององค์พระธาตุเจดีย์ แล้วรถม้าทิพย์ก็ลอยลงจอดที่ลานหินเบื้องล่างหน้าองค์พระธาตุภุมมะเทวาสารถีหยุดรถแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะรอคอยอยู่ที่รถม้าทิพย์นี่ขอท่านทั้งสองขึ้นไปกราบนมัสการองค์พระธาตุเจดีย์ตามสบาย ท่านครูบาสวนเดินนำไปตามทางเล็กๆที่ตัดผ่านช่องผาหิน บัดเดียวเดียวก็แลเห็นองค์พระธาตุเจดีย์ตระหง่านอยู่เบื้องหน้ามีกลุ่มชายหญิงที่สง่างดงามลึกลับยืนประนมมือรอคอยอยู่แล้วคนเหล่านั้นแต่งชุดขาวกันทั้งสิ้นแต่สองคนด้านหน้ามีราศีกว่าคนทั้งปวงเป็นชายและหญิงยืนประนมมือเคียงคู่กัน นมัสการพระคุณเจ้าท่านครูบา ข้าพเจ้าดีใจเหลือเกินที่เห็นท่านมากราบนมัสการพระธาตุเจดีย์ในคืนนี้นิมนต์พระคุณเจ้าตามสบายเถิดข้าพเจ้าเตรียมเครื่องสักการะไว้ให้ท่านแล้วขอท่านจงนำพาพวกเราเจริญบุญภาวนานมัสการองค์พระธาตุเถิด ท่านครูบาสวนผู้ทรงคุณค่อยๆนั่งบนอาสนะส่วนซางอุ่นเปิงก็นั่งลงทางด้านหลังของเหล่าเทวาทั้งหลายเขาเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวที่มีโอกาสได้แลเห็นภาพอันมหัศจรรย์ในคืนนั้น ท่านครูบาสวนก้มกราบสามหนช้าๆเหล่าเทพเทวาและซางอุ่นเปิงก็ก้มกราบตามท่านครูบานำสวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณและบทพาหุงมหากาเสียงสวดมนต์ของเหล่าเทพเทวาดังก้องไปทั่วลานหน้าองค์พระธาตุเจดีย์ สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิภาวนากันครู่ใหญ่ดวงจิตของซางอุ่นเปิงเอิบอิ่มผ่องใสด้วยสมาธิฌานจนเกิดเป็นรัศมีสีแสงเปล่งประกายไม่แพ้แสงทิพย์ของเทวาในสถานที่แห่งนั้นทั้งหลายเทวาชายหญิงหลายตนชำเลืองมองพลางกระซิบบอกกันและกันว่า ดูเถอะท่านเอ๋ยชายที่มากับพระคุณเจ้าผู้ประเสริฐรูปนั้นเป็นมนุษย์เทโว เหล่าเทวาพากันมองด้วยความชื่นชมพอออกจากสมาธิภาวนาแล้วท่านครูบาสวนสนทนาอยู่กับจอมภูมิเทพครู่หนึ่งท่าทางของท่านจอมภูมิเทพแสดงความเคารพศรัทธาต่อท่านครูบาสวนเป็นอย่างยิ่งครั้นพอสมควรแก่เวลาแล้วดวงจันทร์ดวงดาวลอยเคลื่อนคล้อยท่านครูบาสวนก็เอ่ยอำลาเดินออกจากบริเวณลานหน้าองค์พระธาตุเจดีย์โดยมีเหล่าภูมิเทพทั้งหลายยืนประนมมือมองตามด้วยสายตาเคารพศรัทธา ลาก่อนพระคุณเจ้านิมนต์กลับมาอีกนะพวกข้าพเจ้าและเหล่าภูมิเทวาทั้งหลายบนดอยนี้จะรอคอยการกลับมาของท่าน จอมภูมิเทพตนนั้นเอ่ยอำลาดังแว่วมา ท่านครูบาสวนหยุดเดินหันกลับไปยิ้มน้อยๆให้แล้วก้าวเดินลงไปตามเส้นทางยังช่องผาหินเบื้องล่างโดยมีส่างอุ่นเปิงเดินตามมาทางเบื้องหลังจนกระทั่งถึงจุดที่รถม้าทิพย์คันเดิมจอดรอคอยอยู่แต่ยังไม่ทันจะได้ขึ้นรถก็พลันมีเสียงโหยหวนครวญครางดังแว่วมาจากหุบผาทางเบื้องล่างท่ามกลางความเงียบสงัดของรัตติกาล ท่านครูบาได้ยินไหมเสียงอะไรหนอ ส่างอุ่นเปิงมองลงไปทางหุบผาที่มืดดำท่านครูบาก็มองด้วยความพิศวงเช่นกัน เสียงเปรตพระคุณเจ้าเสียงเจ้าเปรตบาปมันร้องขอส่วนบุญมันร้องโหยหวนอยู่เช่นนี้มานานสองร้อยปีแล้วจงคอยดูเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาจากหุบเหวตัวของมันสูงกว่าต้นตาลหลายเท่า หัวของมันมีเปลวไฟแผดเผาตลอดเวลา ภูมิเทวาสารถีบอกถึงที่มาของเสียงท่านครูบาและส่างอุ่นเปิงจ้องมองดูแล้วอึดใจต่อมาก็เห็นจริงเปรตรูปร่างผอมสูงมีแต่หนังหุ้มกระดูกตัวเปลือยเปล่าค่อยๆโผล่หัวขึ้นมาจากหุบเหวส่วนหัวของมันมีเปลวไฟลุกไหม้แดงโพลงโพลง ขอส่วนบุญด้วยขอส่วนบุญด้วย ได้โปรดเถิดได้โปรดเถิดทุกข์ทรมานเหลือเกิน เจ้าเปรตบาปหวีดร้องคร่ำครวญท่านครูบาสวนเมื่อเห็นแล้วก็เกิดความเมตตาเอ่ยชวนส่างอุ่นเปิงขึ้นว่า โยมส่างอุ่นเปิงเรามาอุทิศบุญให้เขาเถอะน่าเวทนาเหลือเกิน ส่างอุ่นเปิงก็รีบตอบรับด้วยความเวทนาเช่นกันว่า สาธุท่านครูบานิมนต์เถิดเฮาจะทำตามท่านแต่ทันใดนั้นภูมิเทวาสารถีได้เอ่ยขัดว่า ท่านครูบาที่เคารพและท่านส่างอุ่นเปิงไม่มีใครช่วยมันได้หรอกสองร้อยปีแล้วมันรับกรรมหนักอย่าเสียเวลาเลยปล่อยตามยถากรรมของมันเถอะ แต่ท่านครูบาสวนผู้ทรงคุณไม่เห็นด้วย ท่านบอกว่า โยมภูมิเทวาเอ๋ยน่าสงสารเหลือเกินอาตมาจะลองช่วยเขาเพื่อบุญของอาตมาและบุญของโยมส่างอุ่นเปิงจะช่วยบรรเทากรรมให้เขาได้ บอกแล้วท่านครูบาสวนก็ยืนนิ่งสำรวมใจร้องบอกเปรตตนนั้นว่า เปรตเอ๋ยจงฟังอาตมาอาตมาขออุทิศบุญศีลบุญภาวนาและบุญนมัสการพระธาตุเจดีย์อินแขวนให้แก่เจ้าขอเจ้าจงอนุโมทนาบุญเถิด สิ้นคำของท่านครูบาพอเจ้าเปรตบาปยกมืออนุโมทนาร้องว่าสาธุพลันก็บังเกิดสิ่งอัศจรรย์ไฟที่ลุกโพลงๆอยู่บนหัวของมันมานานสองร้อยปีก็ดับวูบไป ส่างอุ่นเปิงไม่รอช้าเขาสำรวมจิตร้องบอกอุทิศบุญให้บ้างเช่นกัน เปรตเอ๋ยจงฟังเรา เราขออุทิศบุญนมัสการพระธาตุเจดีย์อินแขวนบุญถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ในวันพระขึ้นแปดค่ำและบุญไถ่ถอนชีวิตควายในวันนี้แก่เจ้าขอให้เจ้าจงอนุโมทนาบุญเถิด สิ้นคำของส่างอุ่นเปิงพอเปรตบาปยกมืออนุโมทนาพลันร่างร้ายผอมสูงมีแต่หนังหุ้มกระดูกเปลือยเปล่าของมันก็กลับกลายเป็นร่างที่สมบูรณ์พ้นจากสภาพเปรตโดยฉับพลันลอยเลื่อนขึ้นมาทรุดก้มกราบท่านครูบาและส่างอุ่นเปิงด้วยความตื่นเต้นยินดี ขอบพระคุณท่านทั้งสองข้าพเจ้าขอบพระคุณ ดวงวิญญาณผู้พ้นกรรมละล่ำละลักกราบแล้วกราบอีกด้วยความซาบซึ้งใจแล้วเอ่ยอำลาจากไปตามวิถีแห่งตน ภูมิเทวาสารถีอุทานด้วยความอัศจรรย์ใจว่า โอ้เป็นบุญของเจ้าเปรตตนนี้แท้ๆท่านทั้งสองช่างมากมีบุญและมีเมตตายิ่งนักสาธุ กล่าวบอกดังนั้นแล้วก็นิมนต์เชื้อเชิญท่านครูบาสวนและส่างอุ่นเปิงขึ้นรถแล่นลอยลัดฟ้ากลับคืนสู่วัดดอยล้อมอย่างรวดเร็วครู่เดียวเท่านั้นก็ลงมาจอดนิ่งอยู่หน้าบันไดท่านครูบาสวนและส่างอุ่นเปิงลงจากรถม้าทิพย์แล้วต่างพูดขอบคุณภูมิเทวาสารถีพร้อมกับอุทิศบุญอำนวยพรให้แก่เขาเช่นกันภูมิเทวาสารถีตนนั้นยกมือประนมรับบุญด้วยความยินดียิ้มย่องผ่องใสเบิกบานรัศมีทิพย์เรืองรองด้วยแรงบุญแล้วก็ขับรถม้าทิพย์คันนั้นเลื่อนลอยลับไปบนท้องฟ้าเห็นเป็นแสงวิบวิบวับวับวาววาวประดุจแสงดาวที่เจิดจ้า รุ่งเช้าวันใหม่ อรุโณทัยไขแสง ส่างอุ่นเปิงตื่นแต่เช้า ลุกหุงข้าว ทำกับข้าวในครัววัด เสร็จแล้วก็นำเข้าไปถวาย ท่านครูบาและพระภิกษุสงฆ์ ขณะน้อมประเคน ท่านครูบาสวนและส่างอุ่นเปิง ต่างสบตากันและกัน อย่างเมตตาไมตรี การเดินทางไปนมัสการพระธาตุเจดีย์อินแขวน เขตเมืองมอญ ด้วยรถม้าทิพย์วิเศษเมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็นเลย มีคนรู้อยู่เพียงสองคนเท่านั้น คือท่านครูบาสวนและส่างอุ่นเปิง ยอดกัลยาณมิตรทั้งสอง สบตากันแล้ว ต่างก็ยิ้มให้กัน และ กัน